สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่วัดไร่จังหวัดลพบุรี ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณวัดนะคะนี่ อ่า ข้างหลังนี้จะเป็นศาลแม่ตะเคียนนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาอธิษฐาน ขอเลขเด็ดไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องเลขกันเลย ดูจุดตรงนี้นะ จุดที่เขาขอ เลขไว้เนี่ย ดูซิว่าเราจะเห็นร่องรอยอะไรกันหรือเปล่านะคะ คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้นะคะ ใครเห็นอะไรนะคะ มีไหม มีไหมคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นกันบ้างไหม เฮ้ย ห้าสามค่ะ นี่ ห้า สาม ห้าสามค่ะ เราเห็นห้าสาม ห้าสามนะคะ เลขสองตัว เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่น ตรงนี้ ร่องรอย นิ่งเลย ไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะ ทำไมเราเห็นเลขห้าอีกแล้วอ่ะ ตรงเนี้ยเราเห็นสามห้า นี่เลขสาม นี่เลขห้าตัวเบลอเลย เนี่ย สามห้า สามตัวไม่ได้เลยอ่ะ เราได้สองตัว วันนี้เราน่าจะ ได้เท่านี้แหละนะทุกคน อ่ะ โอเค สรุปนะคะ ก็คือเราจะได้ ห้าสามสามห้านะคะ ส่วนเลขสามตัวเราไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าใครเห็นเลขมากกว่านี้นะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ เจอกัน อี พี หน้านะคะ อี พี หน้าเราจะไปไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย